ชายแดนใต้ต้องการมากกว่านโยบายเพียงอย่างเดียว พวกเขาต้องการความมั่นคง และโอกาสที่ยั่งยืน รองนายกธรรมนัส พรหมเผ่า ไม่ได้เพียงแค่นำทีมรัฐมนตรีลุยสุไหงโก-ลกแต่เขายังมุ่งมั่นที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนให้กับชายแดนใต้ โดยเน้นการยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวนราธิวาสในทุกมิติแต่ทำไมชายแดนใต้อีกครั้ง คำตอบอาจจะน่าแปลกใจ เพราะนี่คือพื้นที่ที่มีศักยภาพสูงแต่ก็เต็มไปด้วยความท้าทายที่ซับซ้อน และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนมักจะพลาดไป การพัฒนาชายแดนใต้ไม่ใช่เรื่องของการฉีดเงินเพียงอย่างเดียวแอ ต่อเป็นเรื่องของการสร้างระบบที่ยั่งยืน และความมั่นคงทางเศรษฐกิจที่แท้จริงรองนายกธรรมนัส จึงนำทีมรัฐมนตรีหลายกระทรวงประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญจากกระทรวงต่างๆ เช่น กระทรวงศึกษาธิการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมกับผู้บริหารจากกรมชลประทานลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อฟังเสียงประชาชนแก้ไขปัญหาและขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลอย่างตรงจุด ในฐานะผู้นำที่มุ่งมั่นที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลง รองนายกธรรมนัสไม่ได้เพียงแค่มองเห็นปัญหาแต่เขายังมองเห็นโอกาสที่จะพัฒนาชายแดนใต้ให้กลายเป็นต้นแบบของการพัฒนาที่ยั่งยืน เขาได้สั่งการให้ตั้งคณะกรรมการเพื่อขับเคลื่อนและพัฒนาพื้นที่ในรูปแบบ นราธิวาสโมเดล ซึ่งจะบูรณาการการทำงานกับทุกภาคส่วนเพื่อแก้ไขปัญหาให้รวดเร็ว และตรงจุดนี้ไม่ใช่เพียงแค่นโยบายแต่เป็นการสร้างระบบที่จะช่วยให้ชายแดนใต้สามารถยืนหยัดได้เองในอนาคตแต่ที่น่าสนใจคือรองนายกธรรมนัสไม่ได้เน้นเพียงแค่ด้านเศรษฐกิจเท่านั้นแต่เขายังให้ความสำคัญกับการยกระดับคุณภาพชีวิตในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นการศึกษา สังคมการท่องเที่ยวและแม้แต่การยกระดับอาหารฮาลาลให้มีมาตรฐานเขาเชื่อว่าการสร้างตลาดและรายได้อีกทางหนึ่งจะช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวชายแดนใต้มีความมั่นคงและยั่งยืน แต่คำถามที่น่าสนใจคือ นโยบายเหล่านี้จะสามารถแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนของชายแดนใต้ได้จริงหรือไม่ หรือว่าเป็นเพียงแคมเปญ พี อาร์ อีกหนึ่งอย่าง การที่รองนายกธรรมนัสได้เน้นการสร้างระบบและความยั่งยืนนั้นเป็นสัญญาณที่ดีแต่การประสบความสำเร็จจะขึ้นอยู่กับการดำเนินงานที่ต่อเนื่อง และการร่วมมือจากทุกภาคส่วนคุณคิดว่าเป็นไปได้หรือไม่ ชายแดนใต้จะกลายเป็นต้นแบบของการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือไม่ขอให้ ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง